สวัสดีครับ วันนี้เจอกับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ตัวเล็ก เอฟ ซี น้อยเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสามครับเพิ่งครบรอบเมื่อวานเองครับ
อายุสิบสาม วันเกิดเมื่อวาน เห็นพ่อบอกว่าวันเกิดถามว่าอยากได้อะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วบอกพ่อว่ายังไง
อยากได้มาดูหัวได้สอบ
อยากได้มาดูผัวสส แล้วสรุปพ่อให้ไหม
ให้ครับราคาได้ครับ
ให้ใช่ไหมราคาได้ด้วย
ครับ
สวยไหม
สวยครับ
สวยไหมตัวนี้ใช่ไหม
ถูก ครับถูกใจชุดแต่งครับ
ถูกใจชุดแต่ง <laughs> นี่นะครับ เด็กอายุสิบสามเดี๋ยวนี้สนใจเรื่องรถแล้ว ครับ แล้วก็พ่อก็ให้ให้การสนับสนุนด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่า รถเนี่ยเอาไปทำการค้าเขาจะได้ต่อยอดของเขาได้เนี่ย ก็ฝึกตั้งแต่อายุสิบสามเลยเนี่ย อันนี้ลองสตาร์ทเครื่องอะไรยังครับเนี่ย
ลองนะครับเมื่อกี้
อ๋อ เรียบร้อยถูกใจหมดแล้ว
ครับ
โอเค นี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากประจวบครับ
มาจากประจวบเลย โอ้โห นี่ได้ของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่เลย พ่อมอบให้ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ